โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ นี่ ซองนี่ออกหลายขนาด พ่อแม่พี่น้องนี่ กำลัง นี่ โอ้ สุดยอดเลย นี่ นี่ นี่ได้เนาะ เนาะ นี่ ติ้ว แถวๆ พ่อแม่พี่น้อง หลายขนาดซองนี่นะ นี่ หน่อไม้ นี่ โอเคเนาะ เอาซองนี่ก็น่าจะพอกินแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ จะเป็นซองใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ออกหลายขนาดเลยเด้ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง นี่ ตัวนี้ โอ้ ต้นใหญ่ขนาดพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ย นี่บ่าวอ้วนก็จะได้เอาเป็นมีดเนาะ มีดมาจิ้มเอาพ่อแม่พี่น้อง มีดจิ้มเอาเลยเนาะ จะมีหลายอยู่สมควรพ่อแม่พี่น้อง นี่ จิ้มเอาเลยเนาะ เต็ม นี่ ฆ่าเชื้อเลย ก็จะเต็มถุงยางแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ จิ้มเอา อุ้ย อุ้ย คักคัก นี่ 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 พี่น้อง โอ้ คักหลายนี่ สุดยอดเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็ซึ่งว่าบ่าวอ้วนก็ได้เดินทางผ่านมาจุดนี้เนาะ ก็เลยแนมเห็นที่ว่าไฮ่ของชาวบ้านเนาะนี่ อยู่ทางหลังของบ่าวอ้วนนี่แหละเนาะ ออกงอกงามดี แล้วก็จะมีหุ่นไฮ่เนาะ นี่ เป็นไม้ป่าไม้ซางไม้หยังนะเนาะ ไม้บงเนี่ย บ่าวอ้วนก็จะได้ไปเลาะเบิ่งว่าสิมีหน่อหรือบ่เนาะ ก็เห็นงอกงามขึ้นอยู่เนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเป็นแบบใดเฮาก็ไปติดตามชมนำกันเลย ว่าจะมีหน่อหรือบ่เนาะ หน่อหุ่นไฮ่พ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็จะได้ขึ้นไปเบิ่ง ข้าวก็งอกงามดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ เด็กก็ส่องมา ฮอดหลายเลยพี่น้อง ซอกเบิ่งหน่อเด้อ หน่อน้อยๆ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ได้ฉีดยาเนาะ คันถ้าว่าเขาเจ้าฉีดยาแล้ว บ่าวอ้วนก็บ่กล้าที่ว่าจะเอาไปกินเด้อพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วพ่อแม่พี่น้อง เห็นแม่นออกนี่แล้วนี่ นี่เนาะ นี่ได้ดวงหนึ่งแล้ว แกงกินแซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้นะนี่ ใส่ถุงยางเนาะ เพราะว่าอ้วนก็ นี่ก็เอา นี่ แบบนี้ละแซ่บพ่อแม่พี่น้องนี่ จะไปปอกไปบ่อนเอาตัวนี้ แกงกินแซ่บ โอ้ ออกหลายอยู่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้นะ สอง ตัวนี้ก็แม่น นี่ โอ้ คักสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้อง นี่ แซ่บนัวดีเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ้อ อันนี้เลิกพ่อแม่พี่น้อง หักได้ โอ้ ได้แล้ว ขาวจั๊วะเลยพ่อแม่พี่น้อง เอ้ย โอ้ ตัวนี้ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง นี่ โอ้ คักอีหลี สุดยอด นี่ ดวงนี้นะ นี่ หน่อไม้ หักเอาเลย หัก ขาวจั๊วะ เฮาก็จะได้เลาะไปตามไฮ่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ ข้าวไฮ่เขาก็งอกงามอีหลี นี่ ขึ้นไปเบิ่งซองนี่เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซองนี่นะ ซองใหญ่ ว่าสิมีหน่อหรือบ่เนาะ ดูพ่อแม่พี่น้อง หน่อน้อยแบบนี้นะ แกงกินแซ่บดีเลยนี่ หักเลย นี่ หักตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะ หน่อน้อยๆ พ่อแม่พี่น้อง แกงกินก็แซ่บ เดินทางมาก็เลยแนมเห็นเนาะ เป็นข้าวกำลังออกใหม่ก่อนเนาะ หุ่นไฮ่ก็เห็นเขียวอุ้มทุ่มพ่อแม่พี่น้อง นี่ หักเอา เฮาจะไปปอกเนาะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง สองดวงอยู่นี่ อันนี้นะ นี่ นี่ โอ้ ยอด นี่ นี่ เป็นตามัน งับ เลย นี่ เฮ้ย นี่ เป็นตาสะออนพ่อแม่พี่น้อง ลมพัดเย็นซ้อยๆ พ่อแม่พี่น้อง เย็นดีขนาดอยู่เทิงภูพ่อแม่พี่น้องเนาะ พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ แทน แทน นี่ ปุ๊บ โอ้ เอาอีก ปุ๊บ โอ้ พ่อพี่น้อง ปุ๊บ เอาเลย ขาวจั๊วะ อีก มีอยู่พ่อพี่น้อง ซองนี้เนาะ นี่นะ เอาจากนั้นนี่ หน่อไม้ อ่อนดีพ่อพี่น้องนี่ สวยเลยพ่อพี่น้อง โอ้ เป็นตาสะออนหลาย ธรรมชาติ คักหลาย คักหลายเนาะ ลมก็พัดเย็นดีพ่อพี่น้อง ชมธรรมชาติเนาะ ข้าวไฮ่ก็งามงามพ่อพี่น้อง โอเคพ่อพี่น้องเนาะ โอ้ นี่ ช่องนี้ออกหลายขนาดพ่อพี่น้องนี่ กำลัง นี่ โอ้ สุดยอดเลย นี่ นี่ นี่ได้เนาะ เนาะ นี่ จิ้ว แถวๆ พ่อพี่น้อง หลายขนาดช่องนี้นะ นี่ หน่อไม้ นี่ โอเคเนาะ เอาช่องนี้ก็น่าจะพอกินแล้วพ่อพี่น้อง นี่ จะเป็นช่องใหญ่พ่อพี่น้อง ออกหลายขนาดเลยเด้ โอ้ พ่อพี่น้อง นี่ ตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่ขนาดพ่อพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่บ่าวอ้วนก็จะได้เอาเป็นมีดเนาะ มีดมาจิ้มเอาพ่อพี่น้อง มีดจิ้มเอาเลยเนาะ จะมีหลายอยู่สมควรพ่อพี่น้อง นี่ จิ้มเอาเลยเนาะ เต็ม นี่ ขาวเชื้อเลย ก็จะเต็มถุงยางแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ จิบเอา อุ้ย อุ้ย คักดี คักดี นี่ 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 พี่น้อง โอ้ คักหลายนี่ สุดยอดเลย ก็โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็ได้หาหน่อมา ก็ได้หลายพอสมควร พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ เกือบเต็มถุงเลย พ่อแม่พี่น้อง นี่หน่อไม้เนาะ เฮาจะได้เลาะหักเอาตามไฮ่เนาะนี่ และเนาะ ก็คือเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็สิได้กลับบ้านเนาะ กลับบ้านแล้วก็ที่จะนำเอาหน่อนี่ไปแกงกินให้พี่น้องเนาะ นี่ เกือบเต็มถุงเลย นี่ ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไสเนาะ เฮาก็ค่อยไปติดตามรับชมนำกันต่อไป พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดเนาะ ได้เข้ามาชมคลิปนี้แล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอ้วนถ่ายในคลิปต่อไป พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจ